สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำ อี พี นี้เราจะไป อัปเดตตู้ที่สามกันนะครับก่อนที่เราจะลงไปด้านล่างนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตตู้นี้กันก่อนนะครับก่อนที่จะลงไปด้านล่าง นี่ก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่อยู่ ด้านบนนะครับ โตมากเลยแล้วส่วนใหญ่ที่เห็นเห็นโตๆแบบนี้กระถางสี่นิ้วนะครับเนี่ย <laughs> กระถางสี่นิ้วหมดเลยครับผม กระถางสี่นิ้วหมดเลย แล้วก็โตดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวไม้เมล็ดนะครับที่เราเพาะออกมาแล้วก็มาลงถาดหลุมหลายๆต้นก็คือ เราปล่อยให้เขาเอาชีวิตรอดเองต้นไหนแข็งแรงเราก็ จะเอาไปขยายทำจำนวนต่อนะครับคือถ้าเป็นหน้าธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทิ้งนะครับถ้าหน้าธรรมดาแบบนี้เราก็ เอา ไป ขยายคือไปรวมกัน รวมกันให้เขาโตก่อนแล้วก็จะขยายนะครับขยายโดยการ เอาไปรวมเป็นฟอร์มกอ นะครับแล้วก็เราก็จะดูพื้นที่ว่าตรงไหนที่พอที่จะตกแต่งภายในวัดได้นะครับเราก็นำไม้เมล็ดที่เราเพาะได้นะครับผมไป ตกแต่งประดับตกแต่งภายในวัดนะครับเนี่ยครับ เราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับแต่เราจะ คัดเอาต้นที่แข็งแรงที่สุดเพราะว่าเราต้องเลี้ยงนอกตู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องคัดตัวที่แข็งแรงที่สุดในกระบะนี้ก็มีหลายๆต้นที่คัดออกไปแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ย โอ้ตัวนี้มีมีด่างขาวๆด้วยเนาะนี่เนาะ นี่ครับมีด่างขาวๆอ่า ส่วนใหญ่ในในกระบะนี้จะเป็นลูกพรมณีนะครับนี่ครับนี่เขาจะมีความเป็นบอนกาบอยู่นะครับ เป็นลูกพรมณี นะครับตัวนี้ก็ออกเป็นลูกไม้หน้าขาวธรรมดา นะครับอันนี้พญาสุรเสนงอกละอันนี้เป็นไม้หน่อนะครับนี่อยู่ในกระถางหกนิ้วด้วย นี่ครับแยกไว้พื้นที่มีจำกัดนะครับ เอ๊ะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นน้ำผึ้งพระจันทร์แต่ว่าเขา ขาวเกินนะครับ ตอนแรกๆนี่ก็ด่างสวยนะครับด่างฮาร์ฟเลยแต่ใบปัจจุบันมาแบบนี้ ก็น่าจะเผือกนะครับ <laughs> ส่วน ตัวนี้นะครับหน้าตาแบบนี้หลายๆท่านนะครับก็คงจะเคยเห็นแล้วบอนเก่าครับม้าแก้วนะครับม้าแก้วอยู่นี่มีสองสามต้น นะครับสองสามต้นส่วนตัวนี้ครับแววมยุรานะครับสืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วที่เราเห็นนะครับนี่ก็กระถางสี่นิ้วนะครับแต่กัดสีแบบสุดยอดเลยสวยงามแล้ว นี่ครับแววมยุราครับผมนี่ สวยงามมากนะครับ บอนเก่าน่าสะสมเอาใจคนชอบสายหวานๆสำหรับแววมยุรานะครับนี่เจออีกแล้วครับหลวงปู่สิทธิ์นี่ครับ หลวงปู่สิทธิ์นี่มีจำนวน ตัวนี้ก็เป็นไม้ ไม้หน่อรู้สึกว่าจะจะมีลูกด้วยนะครับนี่นี่มีลูกด้วย นะครับโอ้นุ่นด้านในก็มีอีกนะครับน้ำผึ้งพระจันทร์นี่ครับน้ำผึ้งพระจันทร์ ทำยากนะครับเพราะว่า ผ่าออกมาแล้วเผือกไปก็เยอะนะครับน้ำผึ้งพระจันทร์เนี่ย นะครับทำยากอยู่ ตัวนี้จะเป็นเทพคีรีหน้าเขียว เทพคีรีแผงเขียว ถ้าเป็นเทพคีรีหน้า original หน้าแบบปกติจริงๆจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เขียวชมพูนะครับ ชมพูป้ายชมพูแดงนะครับออกแดงๆตัวนี้ก็เป็นชิ้นผ่านะครับ แต่โตแล้วเนี่ยต้องเอาไปตั้งแม่ได้แล้วครับนี่ครับ เทพคีรี นะครับโตแล้วโตแล้วนะครับ อันนี้สองฝั่งโขงแน่นอนนะครับ นี่ครับสองฝั่งโขงนะครับ เอ้าตัวนี้ก็สองฝั่งโขงเลยทำไม หน้าแบบ <laughs> หน้าแบบแตกต่างกันเลยนะครับ อาจจะเกิดจากการผ่าแผลงก็ได้นะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะนะครับ อันนี้เป็นกระดูกขาว อี พี ที่แล้วเป็นกระดูกเขียว เอาอันนี้นี่นี่ก็มีครับนี่ พระโมคคัลลานะมีสองสองหน้านะครับ มีหน้าแบบกระดูกเขียวนี่ครับหน้ากระดูกเขียว แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้ากระดูกขาว แต่พื้นแดงเหมือนกันนะพื้นแดงเหมือนกันนี่ครับนี่พื้นแดงเหมือนกัน <coughs> อันนี้แววมยุรา ส่วนนี้เป็นแหลมทองนะครับ นี่แหลมทอง หน้าหวานมากเลยนะครับดูแววมยุราก็หวานแบบหวานชมพูอ่อนๆอันนี้ก็หวานแบบตัดกับเขียวออกบานเย็นนะครับสำหรับแหลมทองนี่ก็เป็นบอนมีแข้งนะครับน่าสะสมเหมือนกัน นะครับสำหรับ แหลมทองนะครับ ตัวนี้จะเป็น อันนี้เป็นไก่นะครับนี่ไก่ไก่ นี่ครับไก่ไก่ราชาธิราชนะครับต้นนี้โตแล้วนะครับโตแล้ว นะครับไก่ราชาธิราชส่วนตัวนี้จะเป็น โอ้นี่นี่ป้ายสวยดู อันนี้ก็หยกจักรพรรดินะครับนี่หยกจักรพรรดิอยู่ที่นี่เยอะมาก นะครับ แล้วก็ลงกระถาง ใหญ่จัดเป็นฟอร์มกอบางต้นลงแปลงเลี้ยงนอกตู้ลงแปลงไปเลยนะครับ แล้วเขาก็แบบสีเข้มมากเลยนะครับอยู่ด้านนอก เนี่ยครับ สีลายหินอ่อนนะครับสำหรับ แววมยุรานะครับผม โอ้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นตัวที่แข้งหลุดนะครับเนี่ยเทพดาราแต่ว่าเป็นหน้าที่แบบอาจจะแผลงออกไปอีกหน้าหนึ่ง นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรัตนบุรีนะครับในรัตนบุรี อันนี้ปานตะวันนะครับบอนเก่า แล้วก็มีตัวนี้ครับเยอะมากเลย กำลังเจริญเติบโตกันนี่ครับ อันนี้เป็นนางมัตซี นะครับนางมัตซีนะครับตอนโตสวยมากเลยนะครับ เนี่ยหลายๆต้นดูดูมีเหมือนจะมีด่างๆเนาะ มีด่างๆใช่ไหมครับตรงใบเขาแต่ตอนโตกัดชมพูสวยมากเลยนะครับเห็นแบบนี้ คนก็สอบถามมาเยอะเหมือนกันแต่ไม่ค่อยได้เอาลงนะครับ อี พี นี้มาอัปเดตให้ดูกันนี่ครับ เนี่ยใบเขาเป็นบอนใบยาวๆแบบเนี้ยตอนโตกัดชมพูสวยมากนะครับ ใน ในหน้าปกเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูตรงหน้าปกแล้วก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้ครับตอนโตนะครับสำหรับนางมัดสีนะครับกัดสีชมพูสวยมากเป็นบอนเก่าอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับบอนเก่าอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมใครยังไม่มีสอบถามได้อันนี้ไซส์ประมาณนี้จัดส่งได้ครับจัดส่งได้ เนี่ยครับก็มีอยู่ประมาณ มากกว่าสิบต้นอะ ที่จัดส่งได้แล้วไซส์ดูแข็งแรงหน่อยนะครับก็ประมาณ สิบห้าต้นนะครับสิบห้าต้นสำหรับนางมัดซี นะครับส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะเก็บไว้ตั้งแม่ด้วยเหมือนกันนะครับไม่ได้ปล่อยทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าเราทำจำนวนได้เยอะแล้วเราจะปล่อยหมดไม่ใช่นะครับเราก็จะต้องเก็บขยายยิ่งเยอะยิ่งยิ่งสวยครับบอนสียิ่งถ้าอยู่ด้วยกันเยอะๆนะครับ เนี่ยถ้าวันหนึ่งเนาะหนึ่งตู้เนี่ยเราเราเอามานะครับเราเอามาขยายไว้แล้วเขาโตขึ้นมาแล้วเนี่ยกัดสีแบบนี้พรึบในหนึ่งตู้นี่โอ้โหดูอลังการเลย นะครับดูอลังการดูยิ่งใหญ่เลยครับสวยมากๆนะครับบอนสียิ่งถ้าเขาโตแล้วเขาเปิดหน้ากัดสีเต็มที่เนี่ยแล้วอยู่รวมกันเนี่ยโอ้โหสวยงามมากบอกเลยนะครับ เดี๋ยวด้านล่างเนี่ยก็จะมีเทพนรินทร์อีกหนึ่งตัวที่เราเร่งนะครับเร่งขยายจำนวนเพราะว่าหนึ่งคนชอบมากนะครับใครยังไม่มีสอบถามได้นะครับเทพนรินทร์ นะครับเคยลงให้ดูก่อนหน้านี้แล้วต้นโตสวยมาก นะครับยิ่งเยอะยิ่งสวยครับรวมกันเป็นแบบเป็นดงเทพนรินทร์อย่างเงี้ยสวยมากนะครับพูดถึงตอนนี้แล้วใครยังไม่มีนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสนใจบอนสีเทพนรินทร์เริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ไม่ได้แพงเลยนะครับแล้วก็สวยด้วยยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ สำหรับใครที่สนใจติดต่อมาที่สวนบอนสีพระทำได้เลยนะครับตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับส่วนตัวนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับถึงแม้ว่าเราผ่าออกมาแล้วเขาจะเป็นหน้าเขียวๆแบบนี้อันนี้คือมงคลปฐมนะครับมงคลปฐมเนี่ย เราผ่าออกมามันก็จะมีทั้งด่างสวยก็สวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็ เรียบร้อยครับต้นไหนสวยๆมักจะอยู่กับเราไม่นานเวลามีคนเห็นเขาก็อยากได้เหมือนกันเราก็ต้องแบ่งปันนะครับเพราะว่าเราก็ยังพอพอมีเก็บไว้ตั้งแม่อยู่ นะครับต้นสองต้นนะ <laughs> ไม่ได้เยอะนะครับเราก็เก็บตั้งแม่ไว้ต้นสองต้นส่วนหนึ่งเราก็แบ่งนะครับแบ่งให้สำหรับผู้ที่ ชื่นชอบนะครับมงคลปฐมนี่ชื่อเขาดีนะครับชื่อดีนะครับมงคลปฐม ส่วนตัวไหนที่เป็นหน้าเขียวเราก็ไม่ได้ปล่อยนะครับเราก็จะเก็บไว้นะครับเว้นแต่ว่าเรามาจัดโปรในราคาเบาๆแบบว่าเออเนี่ยใครอยากได้นะแต่ว่าเราก็ต้องแนะนำเขาต้องบอกเขาว่ามันไม่ด่างนะมันเป็นหน้าเขียวอะไรเงี้ย นะครับถ้าอยากเอาไปปลูกแบบเป็นฟอร์มกอก็ได้หรือว่าแถมให้ไปปลูกก็ได้นะครับแต่ว่าไซส์นี้ส่งไม่ได้แล้วนะครับไซส์นี้เป็นไซส์ตั้งแม่แล้วโตแล้วนะครับจัดส่งไม่ได้ นะครับผม เนี่ยอย่างนี้ก็เหมือนอันนี้เป็นไก่นะครับนี่ไก่ ตอนโตเขาจะใบสวยมากเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับไก่ราชาธิราชนะครับไก่ราชาธิราช โตแล้วนะครับโตแล้ว นะครับ ใน อี พี นี้ก็มีบอนเก่าๆหลายตัวเลยนะครับผม เนี่ยตัวเนี้ยตอนโตสวยมากเลยนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนางมัดสีเนี่ย สีชมพูอย่างที่ขึ้นให้ดูนะครับผมสวยงามมาก นะครับ นี่ก็เป็นตู้เก่าๆเลยดูกระถางสี่นิ้วจนกลายเป็นคือแบบนึกว่าอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับ ต้นโตมาก คือเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ เป็นแม่พันธุ์ได้แล้ว ในตู้นี้สวยงามมากนะครับ สวยงามมากๆเลย นะครับ มีอยู่รวมกันก็เราก็จะได้เห็นสีสันของเขานะครับ บอนสีที่ หลากหลายชนิดหลากหลายสีสัน นะครับ นี่คือเสน่ห์ของบอนสีที่เปิดดูเมื่อไหร่ ได้รับชมเมื่อไหร่ก็เพลินตาสบายใจ เพลินตาเพลินใจ ก็รู้สึกมีความสุข นี่คือสิ่งที่เราได้จากธรรมชาติจริงๆนะครับ ใน อี พี นี้ฝากทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำด้วยนะครับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวลงไปด้านล่างกัน จะพาไปอัปเดตอะไรนั้น กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับพบแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร